ฟังเบิ่งดีๆ แล้วเอาไปคิดไปพิจารณา ผู้ใดเคยตีความฝันพ่อจ่อยเคยถืกครับ เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ นับเงินเป๊ะๆ คือพ่อจ่อยครับ
นี่
กะจั่งเถอะเบิ่งว่าพ่อจ่อยสิได้นับหลายนับน้อยครับงวดนี้ 037 537
ตัวใดก็พ่อ
037 537
อันนี้บ่นับเงินเป๊ะ
ตัวใดสิเป็นตัวออก เลขสามตัว
ค่ะ
นับเป๊ะๆ นับหลักแสน นับหลักล้านครับพ่อจ่อย
พ่อพื้นพ่อจ่อยนี่นับหลายครับ พ่อจ่อยนี่ลงทุนหลายครับ
พ่อเอาตัวเท่าไหร่ค่ะ
อย่างหน่อยครับ 50 ตัวครับ
50,000
50,000 ครับ
อย่างหน่อยได้พี่น้อง
โอ้ 50 ใบเทานี่นี่ 50 ใบเทา
50 ครับ ให้ไปให้สองหางเท่านั้นครับ 537 ตัวรองคือ 40 ครับ
ตัวนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอเลยว่าซั่นพี่น้อง
จั่งแต่เบิ่งว่าพ่อจ่อยเว้าไป มันสิแม่นหรือบ่แม่น
ฝันได้แล้วครับพ่อใหญ่
ฝันว่าจังได
ฝันว่ามีคนลกกระแตมาให้ครับ
กระแต
กระแตสามตัวครับ สามยืนแน่นอน สามนี่ยืนแน่นอน
กระแตสามตัว สามยืนแน่นอน
แม่น
เด่นที่
แล้วก็เอามาให้พ่อจ้อยครับ พ่อจ้อยเดมือไปเอาเบี้ยงเดียวครับ ไปกำเอา
กระแตคือหยังครับพ่อจ้อย
กระแตสามตัวที่เขาลกขนแล้วครับ
โอ้ กระรอกกระแตเขานี่บ่
แม่นครับ พ่อจ้อยก็เลยเดไปเอาครับ พ่อจ้อยก็เลยว่า 537 ครับ
โอ้ 53 ตัวเดียวเลยขอรอ
มันสิแม่นหรือบ่แม่นครับ
แม่นอยู่ครับพ่อ แม่นอยู่
มันสิแม่นหรือบ่แม่น แต่ว่าพ่อจ้อยนี่ว่าเลขอยู่อิงติ่งนี่ ก็คือฝันเห็นคนตายครับ
อยู่อิงติ่ง
อยู่อิงติ่งเด้อพี่น้อง
อยู่อิงติ่งตัวใดพ่อจ้อย
คนตายมาสองคนครับ ก็คือ 537
ค่ะ
ตัวต่องวด ตัวพ่อจ้อยตีที่แรกเลย กะจั่งเถอะเบิ่งว่าแม่เชียงใหม่เชียงรายเพิ่นสิตีตัวใด พ่อจ้อยนี่ตีไปตามความฝัน ตีไปตามว่าได้รับเอา สามก็คือสาม ห้าก็คือห้า พ่อจ้อยนี่เป็นเจ็ดครับ เฮ็ดจั่งใดก็เป็นเจ็ดครับ
บ่ได้ตี 530 บ่ครับพ่อจ้อย เพราะกระแตมันตาย
ก็ 340 ครับ พ่อจ้อยตีไว้ มันค่อยแม่นครับ เพราะว่าหมาไปเต็งกระแตครับ หมาเต็งกระแต เพราะว่ากระแตนี่ตายแล้ว พ่อจ้อยก็เลยเอาไปวางไว้ขี้ดิน หมาเลยไปนอน
ไปนอนทับ
ไปนอนทับครับ
พ่อจ้อยตีความฝัน
ซับซ้อนเติบอยู่ดีครับ
ชัดเจนนะครับ
ซับซ้อนเนาะ ความฝัน ตีความฝันเนาะ
บัดนี้พ่อจ้อยเลยไปดึงออกมาจากหมา ดึงออกมาได้แล้ว คนตายเลยมา ให้ขอจักตัวนี้กระแต
คนตุย
คนตายคนตาย
คนตุย
นั่นแหละ เพิ่นก็เลยขอ พ่อจ้อยก็เลยให้ตัวหนึง บัดนี้มีแม่ยิงสองคนอยู่ทางนี้สิให้ทั้งเพิ่นนั่นบ่ พวกนี้ข่อยบ่ให้บ่ว่าซั่น
ครับ
พ่อจ้อยก็เลยเอาให้แม่ยิงนั่น ให้ผู้หนึงนั่น มันบ่เป็นหยังกระแตดีๆอยู่แต่ว่าให้ผู้เฒ่านั่นหัวตกขาดปุดออก
ช่วงไทย
ว่าจังใดก็พ่อ
ใน FC อีกนะครับ
หืม
สองตัว ยังก่อน
พ่อว่าจังใดก็ซื้อแล้วอะไรนะสั่งก๋วยเตี๋ยว
ซื้อแล้วนั่งก็สั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลยครับ
รอ
ตัวใดล่ะพ่อ
นั่งรอรับ ตังค์
อยู่ในนี่ละ
ครับ
ลาบงัวเปียง
ครับพ่อก็ได้
สองหางที่พ่อว่านะ
เราบอกว่าเดี๋ยวลาบงัวแล้วว่า
แมนครับ
สามตัว
ให้กินก๋วยเตี๋ยวก่อนห้องท้อง
ผู้ใดบ่มีเงินครับผู้ใดบ่มีเงินบ่มีเงินหลายครับซื้อ
อืม
40กับ37เท่านั้น แมน
ชุดงบหน่อยตัวนี้
สุดงบหน่อยครับ คันมันเป็นบ้าคันมันโลโลเล่เล่มันสิออก42
30 30นี่พอจะบ่ฟันธงในบ่ครับ
ก็ ฟันอยู่ครับแต่ว่าแห่ง มันบ่อยู่ในสายตาครับ
มันมาแล้ว
แต่ว่าก็กันไว้อยู่
กำมือครับ
พ่อจ้อยงบหน่อยตัวใดก็จ้า
เพราะว่าเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดก็ถูกเพราะว่าพ่อจ้อยคัดไปเบิดแล้ว
อืมขัดไปแล้วล็อกไปแล้ว
เดี๋ยวนี้พ่อจ้อยไปซื้อมาไว้แล้วครับเพราะว่าหนึ่งคันออกไปมันก็เต็มกอันมันก็สิซื้อบ่ได้แล้วครับ
ครับ
เลขบ่ออกก็เต็ม
อืม
เลขบ่ถือจักเที่ยก็เต็ม
มันจะออกจากปากพ่อจ้อย
จักเป็นหยังค่อยเต็ม
คนดัง
ขายเอาให้มันได้เป็นถุงปุ๋ยเป็นหยังขายเงิน
นั่นแหละ
ไพ่เอ็ดเอ็ดไปเป็นหยังคือบ่พากระเดา
ฟ้าวขาวไปอย่างนั้นเนาะ
ขายเอาเป็นหยังขายเอาเป็นหยังเงินบ่อึดบ่อยาก
พอจอยงบหน่อยตัวใดก่อนครับ
งบน้อยคือ537037พ่อจ้อยบอกรถ
537
ผู้ใดสิร่ำสิรวยก็รวยไปคันผู้ใดเสียพ่อจ้อยก็ยังค่อยไปนำพ่อจ้อยคันผู้ใดบ่เสียก็เบิ่งซื่อๆมันสิขี้คุยไรบักข้างหัวล้าน
037
อ่า
ก็เว้าไป
ครับ
ผู้ใดสิปล่อยสิด่าพ่อจ้อยบ่ว่า
อืม
คันปล่อยคันด่าพ่อจ้อยคันอยู่ดีมีแห้งปล่อยรถกินข้าวแซ่บก็ปล่อยรถ
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บ หายก็เศร้า ก็ปล่อยรถว่าเลย
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจพ่อจ้อยนี่ออกเลขมานี่เป็น หลายปีแล้วครับ ให้คนซับคนฟันถือกกะเว้าให้บ่ถือกกะเว้าให้ครับ กะยาหัวมันครับ
ก็สมมาค้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ยิ่งค้นยิ่งเละ
แม่นครับยิ่งคนยิ่งเละ
โซตัวเลขให้บาทนะครับ แต่ตัวเลข
ตัวเลขนะพ่อ
ช่วยให้บาทนะครับ
ย่ำย่ำย่ำ
ย่ำย่ำย่ำ
สามตัวพี่น้องสามตัวแตก
เอานั่นละ
พอจอยมัก มากที่สุดคือ37ตัวรองคือ04เป็นหยังก็มัก040หมามันทับกระแต3ตัว
อืม
มีเลขความในเด้ออันที่พ่อจ้อยบ่เว้าจักเทียเด้อ หมาทับกระแตสามตัว เข้าใจบ่ หมานอนทับกระแตสามตัว
340 430
ให้ระวังดีๆหมานอนทับกระแต สามตัวหมามันเป็นหยัง กระแตมันสามตัวอยู่แล้ว
นะเป็นซี่
ก็สั่นพ่อจ้อยบอกว่า ซื้อเรา ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวกิน
ก๋วยเตี๋ยวกินเลยทั้งเถอะ
ครับผมอ่ะเอาลงครับพ่อ
กินรอเลย เอาว่างไว้หน้าตาของพ่อจ้อย
สั่งไว้แล้วซื้อแล้ว
ว่างไว้หน้าตาเจ้าน่ะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่ายได้แล้วว่า
เดี๋ยวสิถ่ายภาพนิ่ง
เอาตามนั่นได้อพี่น้อง FC เด้อนะครับผม
จ้าถ่ายภาพ ซื้อไว้แล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้เลยพอว่านะคะ
อันนี้ก็ เป็นแนวทางความฝันของพ่อจอยเนาะ ก็ให้พี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเอา
เพราะว่า เฮ็ดจังใดเลขก็อยู่แล้ว
ครับ
บ่ไปไส เลข เพราะว่าฝันเห็นคนตายนี่สิมีโชคมีลาภ
อยู่แล้วติพ่อ
อยู่แล้วเลขนี่
มันใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะ
อยู่จังไดก็อยู่สั่งมั่งมาติเจ้
เฮ้ยอยู่สั่งมั่ง
ค่ะ
อยู่ยิงจริง
อยู่สั่งมั่งอยู่อิงติ่ง
บ่ไปใช่บ่
บ่ไปไสมาไส จังถ้าเบิ่งแล้วฟังความเบาพ่อจ้อยแล้วนี่ผู้ใดฟังความเบาพ่อจ้อยนี่ ผู้นั้นสิถือเลขหลายเลยครับ037กับ537ตัวใดสิเป็นตัวออกครับ ไปจังเถอะเบิ่ง
ตัวใดก็พ่อย้ำตัวเลขไหมก็รู้พ่อ
037กับ537ตัวใดสิเป็นตัวออก
037แล้วครับตัวสิออก
ก็จังเถอะเบิ่งครับ จังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีหรือว่าเลขพ่อจ้อยสิเข้าหรือบ่เข้าแม่นเว้าจังไดก็เต็มก็อันคือเก่าจักเป็นอีหยัง
แล้วแต่หลุดออกจากปากพ่อจอย
แม่นครับ
บ่อ่านก็เต็ม
เต็มใจเครื่องนึง
บ่เต็มกระจายเครื่อง
จังซี่ล่ะก็เรียกตนผู้ซื้อครับ
ครับ
พ่อจ้อยกับภาวนาว่าบอกว่าอย่าให้ซื้อเท่านั้นก็เป็นพ่อ
ครับผมเอาขอบคุณพ่อจอยหลายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อบอกให้ดูนะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม